สวัสดีครับ นี่คือรายการ MSG TV Channel นะครับ คุณอยู่กับผม Entertainer นะ กับเกม Mario Portal นะครับผม ถามว่ามันต่างจาก Mario ปกติยังไงนะครับ คำตอบก็คือ มันต้องใช้ สอง ประตูเพื่อเป็นประตู Portal นะครับ ในการวาร์ปไปอีกตำแหน่งหนึ่งนะครับ เนี่ยอาจจะยังสงสัยลองเล่นดูนะฮะ เกมเก่าในตำนานเลยทีเดียว นี่ครับ เราต้องฉลาดครับ เอ้ย ไอสัตว์ นี่ฮะ วู้ฮู้ นะครับ เราต้องเอาหินไปวางตรงนี้นะครับ อันดับแรก เราต้องทำทางขึ้นไป วู้ฮู้ นี่ครับ จากนั้นเราก็ทำทางลงตรงนั้น ปุ๊บ แน่ กดปุ่มครับ อันดับแรกก็วางครับ แล้วก็วางนะ แน่ ทงทงทง นี่ครับ ด่านแรกง่ายมากครับ ก็หาโหลดจากใน Google นะครับ เอามาเล่นแก้เซ็งนะครับ สนุกสนานว่ากันไป ตืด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 นะครับ ด่านนี้ก็ต้องเอาเลเซอร์นะครับ ทำเป็นทางให้เราเดินนะฮะ นี่ จากนั้นเราก็ขึ้นไปกดสวิตช์ครับ จากนั้นก็เอา portal ออกครับ นี่ครับ เราเปิดประตูผ่านต่อไปนะฮะ อันนี้เราก็ต้องเอาหินไปบังเลเซอร์สีแดงนะฮะ เลเซอร์สีแดงนี่ผ่านไม่ได้นะครับ ผ่านก็ตายครับ อืม อู้หูอ้าว ไงอะเนี่ย เออไม่ เออยังยังยังต้องใช้ความพยายามครับ <laughs> เฮ้ย ไม่ดันนะ ไงอะเนี่ย เออ นะครับ เราต้องใช้วิธีใหม่ นะ ไม่ได้ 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 เอาใหม่ นะฮะ จูฟุบดัน เออโอ้ไม่ <coughs> นะครับ เป็นความผิดพลาดของผมเองนะ เอาใหม่นะฮะ ตืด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 โอ้ เริ่มใหม่เลย เอาแซดเอาใหม่นะฮะ นี่ นะครับ นะครับ เพิ่มความสูงได้เรื่อยๆครับปุ๊บนะฮะ แล้วก็เปิดไป มาถึงด่านนี้อีกแล้วนะฮะ ต้องลองใหม่ วู้ฮู้ เฮ้ย ซุป อ่า ลงไปเลย ยูฮู ไม่ลงอ่ะ อ่า ลงแล้ว นะครับ ดัน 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 นะครับ จากนั้นแล้วก็ขึ้นไปข้างบน ทำวาร์ป จิ้ว วู้ฮู้ นะฮะ จากนั้นก็กระโดดข้ามไป ปุ๊บ นี่ นะฮะ แล้วก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับผม จริงๆเล่นแมปธรรมดาก็ได้ครับ โดยที่ไม่ต้องใช้ Portal นะครับผม แต่ว่า Portal นี่เป็นเครื่องมือช่วยนะครับ ทำให้เราไปไหนมาไหนสะดวกขึ้นนะครับ อ่ะ ตืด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  พื้นสีน้ำเงินนี้นะครับ สามารถ เอ่อ ทำให้ เป็นเหมือนสปริงนะครับ นะฮะ วู้ฮู้ ไงวะ เต้า นี่ อันนี้ก็ง่ายมากครับ นี่แค่นี้เองครับ โอ้โห ด่านนี้ง่ายมาก เอ้า แหม จะให้ถึงยอดเสาซะหน่อยนะฮะ ไม่มีเก็บเหรียญครับ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ เออ ไม่เหมือน Mario ในโกะฮะ Mario ในโกะที่ติดลบได้อยู่นะฮะ คุณผู้ชมต้องลองเล่นแบบ ไม่ดูเฉลยดูครับ เป็นการวัด วัดไหวพริบนะฮะ ไม่ได้วัดความฉลาดนะครับ วัดไหวพริบนะฮะ มันคนละอย่างกันนะครับ เออ วู้ฮู้ เออ ไม่ อุ้ย เกือบ นะครับ ผมเคยเล่นมาก่อนแล้วรอบหนึ่งครับ ผมก็เลยพอจะรู้ครับ นะฮะ นี่ครับ ปึ๊บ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  กด E ครับ ปุ๊บ นี่ เราจะได้อุปกรณ์มา จากนั้นเราก็เหวี่ยงขึ้นไปนะฮะ แล้วก็ ปุ๊บ ซุบซุบซุบ แมวแห่เรียบร้อยครับ ท่านผู้ชมสงสัยเลเซอร์บังไปไง ไปทางนี้ครับ ไม่ยากครับ แน่ ไปเลย นี่ นะครับ เราต้องเอาหินก้อนนี้นะครับ มาไว้ตรงนี้นะฮะ ตรงนู้นนะครับ ไม่ยากครับ ปล่อย ไอ้สีเทานี่สามารถทำให้เราวาง portal ได้นะครับ portal ไม่ได้วางได้ทุกที่นะครับ วางได้เฉพาะพื้นสีเทาเท่านั้นนะฮะ ตืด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  เรียบร้อยครับ เออ ว้าว เออ วู้ฮู้ กากโอ้เมย นะฮะเป็นความผิดพลาดของผมนะครับ อ่ะผมจะเล่นให้จบ stage สองนะครับผม นะเราจะมาพยายามด้วยกันวู้ฮู้ สีแดงนะครับต้องเอาไว้ข้างบนครับสีแดงเป็นตัวเพิ่ม speed นะครับให้เราเร็วขึ้นเอ้า อ๋อ นะฮะ ครับ นี่ครับผม จากนั้นเราก็เอาสีน้ำเงินไว้ข้างล่างครับ วู้ฮู้ นะฮะ นี่ครับปูมันก็ แค่นั้นเองครับจากนั้นเราก็ไปข้างบนฮะ นี่ จากนั้นเราก็วิ่งวู้ฮู้นะครับเออไม่ นะครับ ปัญหาต่อไปของเราก็คือ เดี๋ยวนะฮะ นะครับ แค่นั้นเองครับจากนั้นเราก็ต้องไปข้างบนฮะ เอ้า ฟูบนะฮะจากนั้นเราก็ เป้าแน่ เอ้าเออไม่ แย่แล้วครับงานนี้ เอ้า ไงอะเนี่ยโอ้ไม่ โอเคครับ ทุกอย่างปลอดภัยครับ อันนี้ต้องซิกแซกไปวู้ฮู้ วู้ฮู้ ยังยังละยัง ยัง ไม่ เกือบละเกือบละ การกระโดดอยู่ที่การกด spacebar นะครับถ้ากดจมเยอะก็จะชนนะฮะ อะไรวะ
มึงก็นี่ดิ เอาต่ำลงมาอีกหน่อย เอาสีส้มมาต่ำลงมาอีกหน่อย แอะแอะ
เยอะ ยังยังยัง วู้ฮู้ นะครับผมแน่ผ่านไปแล้วนะ ครับอันนี้เป็นเฉลยนะครับเอาไว้ดูนะครับ ผมจะทำเฉลยนะครับแต่ว่า ถ้าเล่นเองจะสนุกกว่าครับนะฮะ วู้ฮู้ ด่านนี้เป็นด่านที่ยากมากครับสำหรับตัวผมแล้วด่านนี้ยากจริงๆครับ ต้องอาศัยความเร็วและไหวพริบที่รวดเร็วครับ แน่ เออมา ลืมเอา Portal ออก งงเลยครับ นี่ครับ <coughs> เหลือชีวิตเดียวครับแหม ครับเราจะตายไม่ได้ครับ ตืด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  เกือบ โอ้ไม่ โอ้ไงนะเนี่ย <laughs> นี่ครับ
เบียร์
สาเหตุของการไม่เอา Portal ออกนะครับแล้วก็ game over นะครับผม <laughs> โอ้ไม่ อ่ะนะครับหลังจากที่เอ่อตายเมื่อกี้นะครับผมก็เลย นะ skip มาถึงตอนนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูกันใหม่ ตึกตึก เฟล ต้องอย่าลืมเอา Portal ออกนะครับ เพื่อความปลอดภัยในชีวิตฮะ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวไม่ทันเออไม่เร็ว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  เอ้าแล้วไม่กระโดดอะ <laughs> นะครับพลาดไปไม่เป็นไรครับ